บ่อยคนละเนาะ
ล่มล่มบีลิฟอยู่นู่นเด้ออยู่ในอยู่รถเด้อ
อ๋อ โยมม นายกองค์การบริหารส่วนตำบล
สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับช่อง
สามแยกเนาะคุณโยม
แน่นอุดรเจ โอ วัน Official ครับผม
นรงพงษ์รักษาเกียรตินี่มาสร้างน้ำทำบุญกับพี่น้องบ้าน
ครับผม วันนี้เราอยู่ที่วัด หนองยางอำเภอ เลิงนกทานะครับ
หนองยางเนาะ
มาทำบุญกันนะครับ
ต่อมา คุณโยมทางบ้านผู้
จิ้งจกด้วย
ฮะ
มีจิ้งจก
ล้อมเนาะ
ไหน
บ้านผู้ล้อมมาร่วม
นั่นน่ะอยู่ตรงจักระแหล
ทำบุญมหาสังฆทาน
โอ้จิ้งจกกี่หางอ่ะ
กับพี่น้องบ้าน
ทางเดียว
หนองยางเป็นจำนวนเง
เพราะเป็นสองหางเดียวหรอกิ
น
ไปไปเดิน ถือไปดิถือให้พ่อหน่อย
แปดร้อยบาทสา
ครับผม
ธุสาธุสาธุ
นะมาทำบุญนะครับผมทำบุญ
อากับคงจะ อีกอยู่
ทำบุญนะครับ
หนึ่งนาทีนะผู้ใหญ่บ้านเนาะอีกหนึ่งนาทีเอาหนึ่งนาทีสุดท้าย
อ่าทำบุญสังฆทานนะครับ
ไปเนาะจะมาปิดท้ายรายการให้เนาะมา
นะครับก็มาเยอะนะครับคน พี่น้อง
เอาผลสุดท้ายเอาผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยอ่ะ ญาติโยมทั้งหลายมือนี้ถือว่า มากันพร้อมหน้าพร้อมตาผู้รักผู้ใหญ่ทั้งหมู่
อันนี้
ฝ่ายบ้านฝ่ายเมืองพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางฝ่ายพระภิกษุสงฆ์นำโดยหลวงพ่อพระครูศรีธรรมคณารักษ์เจ้าคณะอำเภอเรื่องนกท่าของเฮาได้เมตตามาเป็นพระมุขประธาน อนุโมทนาบุญกับต้นกันบ้านกุดข้อการโน่นสวรรค์ร่วมทำบุญเป็นจำนวนเงินหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะ คงจะสมควรแก่เวลาบ้านไหนตัว บ้านส่งบุญร่วมทำบุญอีกห้าร้อยบาทเนาะ ในช่วงนี้คงจะสมควรแก่เวลาจะได้เข้าสู่พิธี ในการไหว้พระ สมทานศีลถวายบุญมหาสังฆทาน อนุโมทนาบุญกับต้นกันวัดป่าเริงจิตร่วมทำบุญสี่ร้อยบาทสาธุคุณโยมแม่ แม่คำกองบุญประสิทธิ์ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทสาธุคุณโยมแม่ แม่ร่มเย็นบำรุงชาติร่วมทำบุญสองร้อยบาทสาธุคุณโยมแม่ คุณโยมกัญญาพร แก้วมาร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทอีกหนึ่งหน้าที่เนาะ
แม่วานิช ศรีมันตะ
แม่วานิชศรีมันตะร่วมทำบุญสองร้อยบาทคุณโยม
เอ๋มามาสูงเถอะละ
คุณโยมปนัดดา ฮะ คุณโยมปนัดดาอวชัยร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทคุณโยมแม่ แม่ทัดมณีอิสรภาพร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทสาธุคุณโยมแม่ คนยอมแม่ทัศนีวุฒิวุฒิเสลาร่วมนำบุญอีกสองร้อยบาทเหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีเด้อญาติโยมเด้อฮะไปเนาะอีกสามสิบวินาที อีกยี่สิบวินาที
บรรยากาศโรงทานครับ
สิบห้าวินาที
ไม้ไม้ทั้งบ้านไหนครับ
สิบวินาที
เฮ็ดจังซี่วะเฮ็ดจังซี่วะ
ห้าวินาที
โอ้ยังบ่ทันเต็มครับ
สี่
ยังบ่ทันเต็มไปเอาอีก
สาม สองหนึ่งศูนย์เนาะอาถือว่า
มารถเลย
อาตมาภาพได้มาชักชวนเป็นสะพานบุญชักชวนวนทานออกตนญาติโยมมาร่วมทำบุญทำกุศลในมือนี้ถือว่าสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้เด้ออาตมาภาพขออวยพรอวยชัยให้ญาติโยมสุขสุขคนด้วยคำว่าสาธุโขโมทนาว่าสาธุ ญาติโยมที่มาทำบุญทำกุศลในมือนี้ให้บรรลุซึ่งผลที่ตนหวังอายุนั้นยืนนานการจีรังวันนะเปล่งผุดผาสะอาดตาพร้อมทั้งความสุขกายสบายจิตจงตามติดมุ่งมา่ปรารถนามีพลังแข็งขันการนานามีปัญญาให้ประเสริฐเลิศกว่าคนปรารถนาลาภให้ได้ลาภสมใจหมายคนเก่งขามไปทั่วทุกแห่งหนทั้งยศศักดิ์
<laughs>
หลักฐานที่บ้านตน
เพื่อนด้วย
จงมากล้นสุขีทวีคูณจะเลื่อนพร
ไปเล่นที่ไหน
คงจะได้เวลา
ไปไปไป
ขอ กราบนิมนต์พระคุณเจ้า
โอ้ ใส่หลักเขาอยู่ใส่
เอาว่าเห็นเขาดิ
ฮะ
ข้างหน้าไป
พามาบ่รู้คือกัน <laughs> ได้ครับผมโอเคแล้วครับ ครับผม บ่ครับ
ทุกคนจงกรุณา จะทำเป็นผู้เดียว
ครับบรรยากาศนะครับ โรงทานโรงทานนะครับพี่น้อง บุญสังฆทานครับผม
พาไปซื้อลูกชิ้นแหน่
อ่าครับเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวไปแจกโรงทานนำเพิ่นกันครับเพิ่นอยู่ฝั่งทาง คุณเนาะพี่น้อง
สังฆัง
เฮ้จอย
อภิปูชยา
เอาเลยครับเอาเลยครับ
มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ได้
ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต
ยายสีไหน
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ มะยังพันเต สามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ปาณาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทัง
สร้างภาพสร้างภาพ
สมาธิยามิ
สร้างภาพยังน้อยกัน
มณี
โอ้ยรางวัลที่หนึ่งอยู่ไสครับ
ทิยา
รางวัล อยู่นะ
อาทินาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เป็นหยังครับ บ่บ่ครับ
สาวา
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมา
ใส่ครับนี่บ่ นี่บ่ ครับ
มุ
ไปกินนำกันอยู่
คนหลายบ่
ฮะ
มาลงทานคนหลายบ่
มาลงทานคนหลายๆครับ พระก็หลายครับ นะครับ
คนงามคนเอามาทานได้คนงาม
ฮะ เขาเจ้ามาทานบ่ สิมี ผู้ใดสิเอาด้วยนี่ ผู้ใดสิเอาเนาะสิเอา
ก็ยังว่าพี่ อย่าเว้ามันสิออกกราฟเฮานั่น
ยาย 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 มาแต่บ้านไหนยาย เข้าใจแล้วเนาะ คือจังสีเดียวกันอยู่ซั่น
ยังเคยเห็นหน้าอยู่ติ
ยอมอยู่เด้
โอ้ยยอมอยู่แม่นวะ ก็ยังว่าได้หรอกว่ายายยายมาแต่ไสยายดิวะ
เอาให้ไหลขึ้นงาม
ลืม
ถอดกินไว้เส้นเงิน
อีหยัง
มันห้องแล้วเนาะ
เอา